อ.ปิติศักดิ์นะครับพร้อมทั้งต่อน้ำหนักให้2 ปอนด์ครับ
แน่นอนครับว่า ชื่อมาก่อนเลยนะครับหยกมรกตครับดังมานานแล้วครับ แต่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งก็พักร่างกายไป วันนี้เจอกับดาวรุ่งดวงใหม่ครับเพชรมงคลอ.ปิติศักดิ์ ระฆังยกแรกเริ่มแล้วนะครับมวยไทย5ยกศึกมวยไทยมรดกคนไทยครับในการจัดของทีมงาน PETCHYINDEE ครับ แล้วก็ต้องขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยครับขอบคุณเจ้าของสถานที่ด้วยนะครับจังหวัดบุรีรัมย์ เราเจอกันแบบนี้นะครับทุกวันพฤหัสกับวันศุกร์ครับ ในการจัดของทีมงาน PETCHYINDEE ครับส่วนวันเสาร์กับวันอาทิตย์นี่เป็นทีมงานเกียรติเพชรนะครับประกบคู่มวย ก็โชว์ผ่านทางช่องทีสปอร์ตหมายเลข7ครับเวลาสวยๆแบบนี้ครับ 20:30 น.เป็นต้นไปครับ2 ชั่วโมงเต็มกับความมันความเร้าใจครับ ในแบบมวยไทย5ยก ต้องขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนเลยนะครับ ที่ทำให้วงการมวยของเรานี่กลับมานับหนึ่งได้อีกครั้งหนึ่งครับ และเชื่อเหลือเกินนะครับว่ากลับมาครั้งนี้นี่ จะไม่มีอะไรมาเบรกแล้วนะครับจะนับ2นับ3แล้วก็นับไปเรื่อยๆครับ
เอาละครับมาดูกันนะครับคู่นี้ มวยสดอย่างทางด้านเพชรมงคลนะครับจะบดความเก๋าของหยกมรกตได้หรือเปล่านะครับตอนนี้ก็ออกแข้งขวาไปสวยๆแล้วนะครับทางด้านของ เพชรมงคลครับ
ระหว่างรอนักมวยออกอาวุธนะครับขอฝากรายการมวยสากลระดับโลกด้วยนะครับ ที่จะเกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรัมย์แห่งนี้ครับ ศึก CPF ยอดมวยโลกครับในวันอังคารที่5ตุลาคมนี้ครับ ที่เวทีมวยชั่วคราวสนามช้างอารีนาจังหวัดบุรีรัมย์ครับ มวยคู่แรกก็เริ่ม 18 นาฬิกาเป็นต้นไปคู่เอกศึกสายเลือดครับ น็อกเอาท์ CPF นะครับจะป้องกันตำแหน่งแชมป์105 ปอนด์นะครับหรือที่เรียกอย่างเป็นทางการว่ารุ่นมินิมัมเวทครับของสมาคมมวยโลก WBA เจอกับพงศักดิ์เล็กนครหลวงโปรโมชั่นครับ ภาษามวยไทยก็บอกว่าต่างศึกต่างสายครับ ศึกสายเลือดห้ามพลาดนะครับ ใครจะแพ้ชนะไม่รู้ครับเข็มขัดอยู่ที่ประเทศไทยแน่นอนครับ แล้วก็ยังมีเพชรมรกต PETCHYINDEE อะคาเดมี่ครับอุ่นเครื่องมวยสากลด้วยนะครับ เจอกับบาบูลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งแล้วก็ปัญญาประดับศรีครับ จะขึ้นชกโชว์พิเศษนะครับ ปัญญาประดับศรีนี่ก็เป็นแชมเปี้ยนโลกนะครับ105 ปอนด์ของสภามวยโลก WBC ครับ เท่ากับว่าวันอังคารที่5ตุลาคมนี้นี่คุณได้ดูแชมป์โลก2คนชกรายการเดียวกันครับถือว่าเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากครับทั้งน็อกเอาท์แล้วก็ปัญญาประดับศรีครับ
ครับเรียกว่าเป็นแชมป์โลกที่ชาวไทยก็ภูมิใจนะครับเพราะตอนนี้เหลืออยู่แค่2นะครับก็ต้องเดินหน้าสร้างสรรค์กันไปนะครับเพราะในเมืองไทยนี่ก็มีหลายโปรโมชั่นเหมือนกันโดยเฉพาะทาง PETCHYINDEE เองนี่ก็มีมวยดาวรุ่งที่จะมุ่งบัลลังก์โลกนี่อยู่อีกหลายรายด้วยกันครับ
แล้วก็พฤหัสหน้านะครับในศึกยอดมวยไทยมรดกคนไทยครับคู่เอกเด่นภูไทยเกียรติหมู่9ครับเจอกับเพชรศรีนินชอไทยเศษเป็นคู่เอกนะครับเด่นภูไทยต่อ2ปอนด์ครับ เพชรศรีนินนี่ตอนนี้นี่ไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่กับอำนาจรื่นเริงด้วย พักก่อนครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาตามกันต่อยกที่2ครับรับชมการไลฟ์สดนะครับการแข่งขันมวยไทยศึกมวยไทยมรดกคนไทยครับ ในการประกบคู่มวยของทีมงาน PETCHYINDEE ครับแล้วก็ต้องขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ คณะกรรมการกีฬามวยครับแล้วก็เจ้าของสถานที่ครับจังหวัดบุรีรัมย์ ผ่านยกแรกไปแล้วนะครับคู่เอกของทุกท่านค่ำคืนนี้ครับก่อนจะเข้านอนครับถ่ายทอดสดผ่านทางช่องทีสปอร์ตหมายเลข7
มาติดตามกันต่อในยกที่2นะครับ มาดูนะครับความเร้าใจนี่น่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแน่นะครับโดยเฉพาะหยกมรกตนี่หลักเหลี่ยมเชิงฝีมือมวยจัดจ้านอาวุธมวยนี่จุกจิกนะครับแต่ว่าหยุดไปนานในขณะที่เพชรมงคลนั้นสดเหลือเกินนะครับรุ่นน้องเป็นรุ่นน้องก็จริงแต่กำลังมาแรงครับระยะนี้
2 ปอนด์มีผลไหมครับแฟนมวยตั้งคำถามครับเพราะว่ามุมแดงนี่ต่อให้119ครับกางเกงสีแดง121กางเกงสีน้ำเงินครับ แข้งซ้ายครับหยกมรกต วันนี้เจอของใหญ่เลยครับ เพชรมงคลนี่รูปร่างสูงยาว หลังๆผลงานก็ถือว่า สดขึ้นมานะครับวันนี้เลยได้ทาบชั้นหยกมรกต หยกมรกตนี่สมัยรุ่งๆนี่เพชรมงคลนี่ก็เพิ่งจะขึ้นมานะครับ
ครับแล้วว่าไฟนี้นี่ทางด้านของเพชรมงคลนี่ได้เปรียบน้ำหนัก2 ปอนด์นะครับเพื่อความเร้าใจนะครับมาดูกันว่ามวยเก๋าเกมอย่างหยกมรกตตอนนี้ก็ยังไม่เร่งออกอาวุธเท่าไหร่เพราะน่าจะหยุดไปนานด้วยครับ
มวย ช่วงโควิดนี่บางครั้งไปเร่งมัวซัวไม่ได้นะครับ บางคนนี่ไม่ได้ชก8 เดือน10 เดือนครับ พอไปเร่งแล้วนี่ไปปลายอาจจะเหี่ยวครับ ก็ต้องมีการจัดระเบียบการออกอาวุธให้ดีครับ ยก1ออกเท่านี้ยก2ออกเท่านี้ครับยก3ออกเท่านี้ แหมมันจะได้เหลือครับ
ดูว่ารุ่นน้องอย่างเพชรมงคลนี่ไม่มีตกใจเลยนะครับขยับเข้าหาชวนทะเลาะเลยนะครับพอรู้ว่าทางด้านของหยกมรกตนี่หยุดไปนานเบียดกันไปแล้วเสียดสีนี่อาจจะเป็นรองนะครับตอนนี้พยายามเดินเบียดเลยครับทางด้านของเพชรมงคล
เราก็แจ้งย้ำกับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับทางทีสปอร์ตหมายเลข7ครับ คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่อยู่ในสนามนะครับจะมีการตรวจ ATK ทุกท่านนะครับ ภายใน 24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ต้องได้รับวัคซีนแล้ว2เข็มนะครับ2โดสนะครับ มิฉะนั้นนี่เราจะไม่อนุญาตนะครับให้เดินทางเข้าสนามโดยเด็ดขาดครับ ซ้ายกับขวา เหลืออีก40 วิยกที่2ครับยังไม่เห็นอะไรมากมายนะครับยกนี้
ต่างฝ่ายต่างดูเชิงกันเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าเก๋าเกมนะครับทางด้านของหยกมรกตเอาแล้วครับโอ้โหดูเกี่ยวแล้วโต้ทันทีอาวุธมวยนี่จุกจิกชกยากนะครับทางด้านของหยกมรกตอยู่ที่การยืนระยะสภาพร่างกายนะครับ พยายามขยับไปเรื่อยเหมือนกัน เพชรมงคล หยกมรกตไม่รีบร้อนซ้ายครับซ้ายนี่สวยงามเอาแล้วครับโดนแข้งขวาของเพชรมงคลยาวๆเข้าไปเต็มชายโครงเหมือนกันครับ เดี๋ยวมาดูภาพช้าๆนี่นะครับลูกถีบนะครับของเพชรมงคล หยกมรกตนี่ก็รัวหมัดแล้วก็ ซ้ายสวยครับซ้ายนี่อาชีพเลยนะครับทางด้านของหยกมรกต เอาละครับมาตามกันต่อในยกที่3นะครับยกนี้น่าจะเห็นหน้าเห็นหลังกันบ้างแล้วนะครับน่าจะเร่งกันออกอาวุธแล้วครับ โดยเฉพาะทางด้านของหยกมรกต2ยกนี่ดูว่าจะคุมเชิงเยอะไปนะครับแต่ว่าก็ออกซ้ายได้สวยๆเหมือนกัน
เพชรมงคลพยายามเปิดเกมครับแข้งขวาขึ้นไปครับแม่โดนทักทายด้วยแข้งซ้ายไม่ยอมแล้วครับ ไม่ยอมโดนเตะอยู่ข้างเดียวครับมีขวาขึ้นไปให้ ขยับเปิดเกมอย่างช้าๆแล้วครับไม่รีบไม่เร่งครับ หยกมรกตแข้งซ้ายถึงก่อนอ้าวครับแม่มีหมัดขวาครับเพชรมงคล
เบียดเข้าไปนะครับตอนนี้พยายามจะปล้ำในตีเข่าแต่มาโดนความเก๋าของหยกมรกตนะครับพยายามไล่แขนเอาไว้มีลูกถีบสกัดเอาไว้ครับ ไม่สนครับยังคงเดินเข้าไป ซ้ายมาอีกแล้วนะครับเริ่มทำงานแล้วนะครับซ้ายของหยกมรกต
แกชิงจังหวะออกก่อนเลยครับจังหวะที่เพชรมงคลขยับครับหยกมรกตนี่ซ้ายมาก่อนเลยครับไม่รอครับ คนละกาดคนละทางแบบนี้ครับออกก่อนได้เปรียบครับ ยกแล้วถึงเลยครับแข้งขวาของเพชรมงคลไม่ถึงครับแม่โดนถีบเสียจังหวะไป
เดินช้านี่จะเสียเปรียบทันทีเลยนะครับทางด้านของเพชรมงคลเพราะว่ามวยซ้ายกับขวานะครับแล้วก็หยกมรกตนี่ชิงออกซ้ายสวยๆยกนี้นี่เลือกออกหลายดอกแล้วนะครับแต่ว่าเพชรมงคลไม่ยอมนะครับมีโต้ขวาสวยๆเหมือนกันโต้คืนได้2ดอกสวยๆแล้วครับตอนนี้
ขยับเข้าไปครับเพชรมงคล วันนี้ได้เปรียบน้ำหนัก2 ปอนด์ด้วยครับต้องดูแล้วครับว่าความได้เปรียบตรงนี้ครับเพชรมงคลจะงัดมาใช้บนเวทีได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ดูแล้วนะครับเพชรมงคลนี่ถ้า ชนะเก็บชัยชนะได้วันนี้นะครับมีเงินอัดฉีดจากเสี่ยเอ็กซ์101แน่นอนนะครับลูกพี่นี่สั่งกำชับมาเลยนะครับขอให้ชนะอย่างเดียว
นี่ครับโอ้โหถีบยอดอกเลยครับลูกนี้ ล้มทั้งยืนครับ ขึ้นมาว่ากันต่อหมัดขวาครับลักไก่ทิ่มเข้าไปครับเพชรมงคล เบียดเข้ามายกมรกตครับมีหมัดหน้าคอยแย่ครับทำลายสมาธิสกัดจังหวะของเพชร มงคลครับเอ้าแข้งขวาไปครับเพชรมงคล หยกมรกตเคลียร์ได้แล้วสาดแข้งซ้ายขึ้นมาดูในครับไล่แขนกดแขนยังไม่มีใครหาจังหวะเสียบเข่าแปะขวาไปทีครับเพชรมงคลแหมจังหวะมันไม่ได้ครับกรรมการเกิดไกลบอกว่าเดี๋ยวก่อนออกมาเริ่มต้นกันใหม่ครับ
ครับหรือว่าไม่สนแล้วนะครับตอนนี้พยายามใช้ความสดนะครับ ทางด้านของเพชรมงคลเงินอัดฉีดที่จากเสี่ยเอ็กซ์นี่รออยู่นะครับลูกพี่เรียกว่าไม่ใช่อัดฉีดเฉพาะเพชรมงคลอย่างเดียวนะครับนักมวยในค่ายอ.ปิติศักดิ์ทุกคนนี่ถ้าชนะนี่ได้รับอัดฉีดแน่นอนครับ มาดูกันนะครับว่า หยกมรกตเก๋าจะหยุดนานจะต้านความสดความใหญ่ของ เพชรมงคลได้หรือเปล่านะครับเพราะตอนนี้นี่เริ่มออกอาวุธได้สวยๆแล้วครับ
เอาละครับไล่แขนและดันเข้าเชือกครับแต่ว่าจังหวะเสียบยังไม่มีครับหมดยกก่อนครับพักครู่เดียว
ครับดูภาพช้าๆนี่นะครับชิงจังหวะออกซ้ายซ้ายนี่สวยนะครับทางด้านของหยกมรกตแต่เพชรมงคลก็ไม่สนนะครับมีแข้งขวาโต้คืนโอ้โหถีบลูกนี้นี่มอนยันหลักลูกนี้นี่ถึงกับกระเด็นติดเชือกครับ มาตามกันต่อในยกที่4นะครับยกนี้นี่เกมการชกน่าจะเบียดกันสนุกเร้าใจแน่นะครับเพราะว่าทางด้านของเพชรมงคลนี่เริ่มจะเดินเร็วขึ้นไปอีกแล้วนะครับเอามาดูนะครับแข้งขวา
พยายามจะเดินให้เร็วครับแต่ว่าแข้งซ้ายของหยกมรกตนี่ถือว่าเป็นด่านโอ้โหจังหวะนี้ครับยกเข่าเสียบขวาแต่ว่าเสียหลักล้มครับเอาแล้วครับแม่ได้เฮแล้วครับคึกคักกันใหญ่เลยครับที่มุมของทางด้านเพชรมงคลครับ
เริ่มจะ เดินออกอาวุธได้ดีนะครับเอาแล้วครับซ้ายดูเบียดแทงแล้วครับปล้ำเข้าไปอาศัยความใหญ่หยกมรกตพยายามจะขวางแทงมาดูนะครับว่าจะแก้ยังไงครับทางด้านของเพชรมงคล เอาแล้วครับอย่างนี้สนุกแน่ครับ
เดินต่อครับ เพชรมงคลแข้งขวาติดบังโดนโต้ซ้ายครับไม่เข้าเหมือนกันดูในครับ ความแข็งแกร่งพยายามจะไล่แขนแต่ว่าจังหวะตีมันไม่ถนัดครับมันใกล้เชือกไปหน่อยครับกรรมการดึงออกมาครับ
ต้องใช้ความสดบทเข้าไปนะครับเดินช้านี่ก็ไม่ได้นะครับเพราะแข้งซ้ายของหยกมรกตนี่เขาแม่นยำนะครับดูครับแต่ว่าตอนนี้ไม่สนแล้วเบียดเบียดเข้าไปเอาแล้วครับดูโอ้โหโดนแข้งซ้ายอีกแล้ว
ให้อยู่
เรียกว่าอาวุธมวยก็จุกจิกครับหยกมรกตเนี่ย
แกตั้งรับก็จริงครับแต่ว่าจังหวะออกอาวุธนี่โดยเฉพาะแข้งซ้ายนี่แกชิงออกก่อนเลยครับ แล้วเป็นจังหวะที่ทางด้านของเพชรมงคลเดินเข้าไปครับมันทำให้การป้องกันเนี่ยครับมันค่อนข้างที่จะยากแล้วครับดูครับผลักแล้วก็ตามด้วยแข้งซ้ายเอาโต้ขวาขึ้นได้ครับเพชรมงคล มาดูในบ้างครับเพชรมงคลขวางหยกมรกตพยายามจะขึ้นคอ
เอาละครับเพชรมงคลนะครับก็พยายามจะปล้ำในตีเข่าเรียกว่าต้องโต้ตลอดนะครับในขณะที่ทางด้านของหยกมรกตนี่ซ้ายนี่ออกสวยๆแต่ถ้าหยุดนิดเดียวไม่โต้นี่โดนในเข้าไปนี่ยุ่งเลยนะครับเพราะว่าสภาพร่างกายก็ดูว่าจะเป็นรองทางด้านของเพชรมงคลด้วยครับ
เอาครับ
เอาแล้วครับเริ่มปั้มได้เอาแล้วพอปั้มได้ตีไปเรื่อยครับ
แม่แกใช้เทคนิคเข้ามาช่วยครับเอานวมขวางหน้าป้ายจมูกเอาไว้ครับให้หายใจไม่สะดวกแล้วครับแข้งซ้ายมาครับหยกมรกตไม่เข้าครับติดบังโต้คืนไปเพชรมงคลติดบังเหมือนกันครับ
เบียดเข้าไปนี่นะครับมีหมัดนำไว้ก่อนโอ้โหแต่หยกมรกตถีบทำลายจังหวะไว้ก่อนแล้วก็วนออกมาไม่สนครับทางด้านเพชรมงคลพอปั้มได้นี่เริ่มจะดีแล้วนะครับตอนนี้เพราะดูว่า
เอาแหละล็อก
ดูโอ้โหมาโดนความเก่าครับนี่นะครับแทงเข้าไป
แม่แกล็อกได้เปรี้ยบครับขึ้นคอได้แล้วครับแต่ว่าจังหวะเสียบสวยๆจังหวะแทงเน้นๆไม่มีครับ
โอ
ของเพชรมงคลเดินต่อครับ
เรียกว่า ยังสู้กันสนุกนะครับไม่มีใครยอมใครนะครับตอนนี้ไม่สนดูบังขวาโอ้ยลูกนี้
อ้าว
เสียรูปเสียเหลี่ยมไปเหมือนกันครับหยกมรกตพยายามจะเร่งดูครับโดนแล้วครับตอนนี้ปล้ำได้เพชรมงคลปล้ำได้ตีโอ้โหเอาละครับสนุกเลยครับตอนนี้สถานการณ์นี่ถือว่า ต้องมาชิงดำกันยกสุดท้ายแล้วครับ ดูภาพช้าๆนะครับแข้งขวายกที่4นี่ถือว่าทางด้านของเพชรมงคลเริ่มทำได้ดีได้สวยๆนะครับลูกนี้นี่ประสานแข้งกันแล้วก็เสียหลักล้มลงไปนะครับทางด้านของหยกมรกต
ไม่เกมทำท่าจะหนีห่างแล้วครับทางด้านของหยกมรกตแต่ว่าจังหวะในช่วงปลายยกครับเพชรมงคลทำได้ดีครับไล่ขึ้นมาตอนนี้ก็ต้องลุ้นกันแล้วครับในยกสุดท้ายครับ3 นาทีต่อจากนี้ไปยังมีโอกาสครับ
สถานการณ์นี่ถือว่าชิงดำเลยครับคู่นี้ มาดูกันนะครับว่าวันนี้เพชรมงคลจะใช้ความสดนี่เฉือนเอาชนะทางด้านของหยกมรกต ที่เก๋าเกมเหลือเกินได้หรือเปล่านะครับสถานการณ์ชิงดำครับยกนี้
เพชรมงคลครับยกนี้ยังเดินเหมือนเดิมครับแต่ว่าเดินช้ากว่าเดิมครับเดินแบบระมัดระวังเดินแบบละเอียดเบอร์เดินแบบรัดกุมแล้วครับกลัวจะพลาดครับ เพราะว่าสถานการณ์นี้ต้องบอกว่าคู่ขี้สูสีครับแข้งขวากับแข้งซ้ายคนละแข้งครับต่างคนต่างโดนต่างคนต่างได้ครับ
แต่ว่าเกมนี้บีบหัวใจเหลือเกินนะครับใครพลาดใครหลุดใครหลวมนี่เสียเปรียบทันทีครับ ไม่สนนะครับทางด้านของ เพชรมงคล ยังคงขยับเข้าหาหยกมรกตเองก็ดูว่าจะมั่นใจเหมือนกันนะครับตอนนี้พยายามขยับขยับนะครับแล้วก็จะมีแข้งซ้ายแต่ตอนนี้ยังไม่ออกนะครับต่างฝ่ายต่างดูเชิงกันเป็นส่วนใหญ่
ไม่ต่างคนต่างมั่นใจแล้วครับไม่กล้าที่จะขยับเข้าใกล้ๆครับกลัวจะพลาดนะครับ ไม่มั่นใจแล้วครับทั้งคู่ครับ นี่คือการแข่งขันมวยไทยเพื่อฟื้นฟูวงการมวยไทยจากผลกระทบการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับศึกมวยไทยมรดกคนไทยครับทางช่อง T-Sport 7 ตัวจริงเรื่องกีฬาครับทำการแข่งขันกันทุกวันพฤหัสบดีถึงวันอาทิตย์นะครับ4วันต่อสัปดาห์ครับทางช่อง T-Sport 7 นะครับเวลา 20:30 น.ครับหรือว่า 2 ทุ่มครึ่งครับ
สถานการณ์ตอนนี้นะครับก็ถือว่าคู่ขี้เอาแล้วครับตอนนี้มาแลกกันในช่วงปลายยกนี่ชุดหนึ่งก็ยังไม่มีใครได้เปรียบชัดเจนนะครับ ต่างฝ่ายต่างมั่นใจแล้วครับตอนนี้
พี่เลี้ยงทีมงานของทั้งสองฝั่งนี่ดูมั่นอกมั่นใจครับ ดูครับมั่นใจแบบนี้แล้วใครจะเสียใจครับเพราะว่าพี่เลี้ยงที่มุมนี้ไม่ใช่คนให้คะแนนครับ
เดี๋ยวก็รู้นะครับจะมีคนคิดผิดหนึ่งคนนะครับเพราะตอนนี้เวลานี่ยังเหลืออีกเกือบ1 นาทีนะครับแต่ว่าไม่ออกอาวุธหยกมรกตเริ่มจะขยับเข้าหานะครับเพชรมงคลคอยตั้งรับคอยโต้แล้วครับตอนนี้เอาละครับดูครับใครพลาดใครหลุดใครหลวมนี่เป็นเรื่องเลยนะครับโอ้โหนี่แหละครับไม่ยอมเสียเปรียบเหมือนกัน หยกมรกตขยับเข้าไปเตะซ้าย เพชรมงคลก็โต้คืนด้วยแข้งขวา เดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการ ของกรรมการทั้ง3ท่านนะครับว่าจะออกมุมไหนนะครับเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้นี่ถือว่าใกล้เคียงกันเหลือเกินครับ ดูแล้ว ทางด้านของ เพชรมงคลนี่นอกจากจะมีรางวัลอัดฉีดจากเซียนในเวทีแล้วก็ยังมีจากเสี่ยเอ็กซ์101อีกครับเอาละครับมาดูกันนะครับว่าจะออกทางฝั่งไหนนะครับแดงหรือน้ำเงินต้องติดตามครับ
โอ้โหวันนี้4คู่ครับ มองไม่ออกทั้ง4คู่เลยนะครับ นี่แหละครับคุณภาพการจัดของทีมงาน PETCHYINDEE ครับในศึกมวยไทยมรดกคนไทยครับอ้าวสุดท้ายท้ายสุดไป แดงครับ ยกมรกตวสังประภัยครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนเพชรมงคลอปิติศักดิ์ไปได้แบบ เส้นยาแดงผ่าแปดเลยครับ เจอกันใหม่ได้ทั้งหมด4คู่เลยครับโอ้โหวันนี้สุดยอดคุณภาพ ประกบเอียดอาร์ตเหลือเกินครับ